สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ครับผมช่างนกครับ สิพามาเบิ้งนะครับอ่าอาการครับรถ เลี้ยวหัวบ่ไปนะครับ เปลี่ยนผ้าเบรกแล้วกลับว่าหายนะครับ มันมีอีกจุดหนึ่งที่อ่าเป็นจุดเช็คนะครับ อ่าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วบ่หายมาเบิ้งจุดนี้ครับ ตามมาครับ ก่อนอื่นต้องเอาตัวนี้ลงนะครับ safety ครับ จังค่อยมุดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ น็อตเบอร์สิบตัวนี้นะครับ ถ้าเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วบ่หายนะครับให้มาเบิ่งน็อตตัวสิบน็อตเบอร์สิบตัวนี้นะครับ อ่าถ้ามันมาทาง นี่หลายนะครับ ก็ให้หมุนเข้ามานะครับ หรือถ้าหัวน็อตมันเข้ามาหลายนะครับ ก็ให้หมุนออกมาครับ ให้มันอยู่ประมาณอ่ากึ่งกลางครับ หรือจะ test เบิ่งนำหรือว่าจะอ่า หมุนนำ test นำก็ได้ครับถ้ามันไปทางใดทางหนึ่ง อ่า หลายเกินไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้รถเลี้ยวบ่ไปนะครับ คันนี้นะครับ อ่า อาการนะครับเลี้ยวหัวบ่ไปนะครับ ได้ทำการอ่าเปลี่ยนผ้าเบรกเบิ่งแล้วนะครับ มันบ่หายนะครับ ให้มาเบิ่งตัวนี้แหละครับ คือคันนี้นะครับ น็อตมันออกมาทางพีหลายโพดนะครับ ผมก็เลยทำการนะครับ หมุนเข้าไปครับ ให้น็อตมันอยู่ประมาณระหว่างกลางครับ ของตัวน็อตนะครับ ปรากฏว่าหายครับ ครับท่านใดที่ว่าท่านได้อยากอ่า พานะครับพาเสียเกียร์นะครับก็ให้ลอง อ่า เช็ค เบื้องต้นตัวนี้เบื้องก่อนนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนผ้าเบรกเบื้องแล้วนะครับ แล้วมันบ่หายนะครับ ให้เบื้องน็อตเบอร์สิบตัวนี้แหละครับ ตามที่ผมบอกอยู่ในคลิปนี่แหละครับ ครับคลิปนี้ครับ ผมช่างนกครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ